มิตซูบิชิรุ่งเจริญ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ที่ชื่นชอบในมิตซูบิชินะคะสำหรับวันนี้นะคะ มีรถมิตซูมาใหม่มานำเสนอให้พี่ๆรับชมนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้มาเป็น Xpander HEV นะคะ รุ่นนี้บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆ และตอบโจทย์มากๆนะคะสำหรับคันนี้นะ ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ 20-21 กิโลต่อลิตรเลยนะสำหรับคันนี้พี่ๆท่านใดที่สนใจตามหารถครอบครัว รถประหยัดน้ำมันไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ออกมาใหม่นะพี่ๆสวยงามมากๆนะคะบอดี้นะคะออกมาได้โฉบเฉี่ยวดีไซน์ภายในก็สวยงามมากๆนะคะ ได้ชุดแต่งให้ครบแบบนี้เลยนะ บอกเลยว่าถ้าออกรถกับเซลล์นะคะ เซลล์จันจิคนนี้นะ ได้รถแบบนี้ไปเลยนะ ชุดแต่งให้ครบๆนะคะ พร้อมแคมเปญส่วนลดสุดพิเศษนะคะ และดอกเบี้ย 0% นาน 5 ปีกันเลยทีเดียวนะคะ พี่ๆท่านใดที่กำลังตามหารถสวยๆ รถครอบครัวแบบนี้ไว้ใช้งานนะคะ แนะนำเลยนะ รีบจับรีบจองกันได้เลยนะคะ มีให้เลือกถึง 4 สีกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับ New Xpander ของเราที่ออกมาใหม่นะคะสำหรับตัวนี้นะคะได้มาเป็นสีขาวแล้วพี่กำลังจะส่งมอบให้คุณลูกค้านะคะ ชุดแต่งมีมาให้ครบครบออปชั่นจัดเต็มให้แบบนี้เลยนะคะโคมไฟก็ออกแบบมาโฉบเฉี่ยวนะคะ สวยงามมากๆล้ออัลลอยก็สวยๆพร้อมซุ้มล้อนะคะ ตา HEV แบบนี้นะพี่ๆบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะ อัตราการเร่งคือดีเยี่ยมมากๆนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะ มือเปิดด้านนอกนะคะ เป็นสีของโครเมียมเลยนะคะ สวยมากๆนะ ไฟด้านหลังนะคะเป็น LED นะคะ รุ่นนี้นะภายในนะคะได้มาเป็นเบาะหนังนะคะสำหรับด้านในได้เป็นเบาะหนังนะ มีหน้าจอนะคะทัชสกรีนนะคะ ฟังได้ทั้งMP3 CD นะคะ เครื่องเล่นนะคะ ใช้ได้หมดทุกอย่างเลยนะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะคะ และ Android Auto ได้เลยนะ ความบันเทิงในรถนะคะ บอกเลยว่า ขับขี่สบายมีเพลงฟังตลอดเส้นทางแน่นอนนะคะสำหรับใครที่กำลังตามหารถสวยๆ รถครอบครัวประหยัดน้ำมันไว้ใช้งานสักคันนะคะ แนะนำเลยนะพี่ๆท่านใดนะ สนใจนะรีบโทรมาจองหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับเซลล์ได้เลยนะคะ มีส่วนลดสุดพิเศษพร้อมแคมเปญนะคะ เครดิตดีก็ฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ พร้อมดอกเบี้ย 0% นะคะ นาน 5 ปีกันเลยทีเดียวนะสำหรับลูกค้าของมิตซูบิชิของเรานะคะ บอกเลยว่าเซลล์จัดเต็มให้แน่นอนนะคะ เช่นคันนี้เป็นต้นเนาะพี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ รถครอบครัวนะคะ ประหยัดน้ำมันแบบนี้นะคะ ดีไซน์ออกมาสวยงามนะคะ แนะนำนะคะเป็นคันนี้เลยนะ สนใจรีบโทรจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเบอร์โทรทิ้งให้ข้างล่างนี้นะคะสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กด Subscribe นะ เป็นกำลังใจให้เซลล์คนนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวรถสวยๆให้ชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ